ขอเชิญพบกับรายการต้องตอบนะคะ
จะพาไปสัมภาษณ์คนในโรงเรียนกุมภาวาปีว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในความรัก
ชื่ออะไรคะ
ครับครูณัฐพงศ์นะครับ
ครูคิดว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักหรือไม่คะ
สำหรับตัวครูเองนะครับครูก็คิดว่า จริงๆน่ะความรักมันเป็น เรื่องละเอียดอ่อนของคนสองคนนะครับ บางคนก็ อาจจะรักแรกพบ บางคนก็ใช้เวลานานหน่อย แต่สำหรับครูแล้วนะครับครูคิดว่า เวลา ก็ไม่ได้เป็น เครื่องพิสูจน์ของความรักครับ แต่จริงๆความจริงใจมากกว่าครับ ที่จะบ่งบอกว่านี่คือความรักนะครับ ความจริงใจความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันของคนสองคนนะครับสำหรับครูก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ม.4/3ค่ะ
เวลาแฟนคุณขอมีอะไรด้วยคุณจะทำยังไงคะ
ปฏิเสธค่ะ เพราะว่าเรายังไม่พร้อม
ชื่อนิวค่ะ ถ้าคุณต้องห่างกับแฟนเป็นเวลานานๆคุณจะทำอย่างไรคะ
ค่ะ ถ้าห่างกับแฟนเป็นเวลานานๆนะคะ ก็ ถ้าว่างก็หาเวลามาเจอกันค่ะพูดคุยกัน ชื่อเจลค่ะ
พี่คิดว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักจริงหรือไม่คะ
พี่คิดว่าเวลาไม่เป็นเครื่องพิสูจน์ความรักค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็บุคคลค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อดอมครับ
ถ้าพี่ต้องห่างกับแฟนเป็นเวลานานๆ พี่จะทำอย่างไรคะ
ก็ไม่ได้ทำยังไงครับ แต่ว่าการที่จะห่างแฟนนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้ว เราก็มีอะไรก็มาคุยกัน ถ้าอยู่ห่างก็ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวาค่ะ
ถ้าคุณต้องห่างกับแฟนเป็นเวลานานๆ คุณจะทำอย่างไรคะ
ก็หาอะไรทำฆ่าเวลาไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือฟังเพลงเล่นเกมอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะไม่ทำให้ต่างฝ่ายต่างหงุดหงิดหรือหนักใจอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อยูครับ
เวลาแฟนน้องขอมีอะไรด้วยน้องจะทำยังไงคะ
อยู่ที่สถานการณ์และอารมณ์ครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อนค่ะ
คุณคิดว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของคุณหรือไม่
เวลาไม่เป็นเครื่องพิสูจน์ความรักขึ้นอยู่กับบุคคลค่ะ สถานการณ์และบุคคลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
จะถามคำถามนะคะ ถ้าคุณต้องห่างกับแฟนเป็นเวลานานๆ คุณจะทำอย่างไร
หาเวลาติดต่อกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเฟค่ะ
เวลาแฟนคุณขอมีอะไรด้วยคุณจะทำยังไงคะ
ปฏิเสธค่ะ บอกว่าวัยอย่างเรายังไม่พร้อมที่จะมีอะไรกัน
ขอบคุณค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อครับ
ถ้าเวลาแฟนคุณขอมีอะไรด้วยคุณจะทำยังไงคะ
ได้ครับพร้อมเสมอครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบูครับ
ถ้าคุณต้องห่างกับแฟนคุณเป็นเวลานานๆ คุณจะทำยังไงคะ
ไม่หาเรื่องทะเลาะกับแฟนครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสลินทิพย์ค่ะ
พี่คิดว่าเวลาพี่ต้องห่างกับแฟนพี่นานๆพี่จะทำยังไงคะ
ทำความเข้าใจแล้วก็ใช้เหตุผลค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
เอิร์ธครับผม
เวลาที่ต้องห่างกับแฟนพี่นานๆพี่จะทำยังไงคะ
ถ้าคิดถึงก็โทรหาครับ เพราะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของกันและกันครับ
ชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ
คุณคิดว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของคุณหรือไม่
เป็นค่ะ ใช้เวลาให้เป็นเครื่องพิสูจน์
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบ็คค่ะ
ถ้าเวลาแฟนคุณขอมีอะไรด้วยคุณจะทำยังไงคะ
บอกแฟนว่ายังไม่พร้อมตั้งใจเรียนก่อน
ขอบคุณค่ะ